วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ วัดอุทัยทิศ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ มอบหมายให้นายโกพัส สมสาร รองนายกเทศมนตรี ประธานเปิดโครงการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายอภิลักษ์ สิทธิขวา กล่าวพบปะผู้เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อลดปัญหาการแพร่ระบาดของโรค และลดอันตรายจากการป่วย ตาย จากโรคไข้เลือดออกของประชาชนในเขตเทศบาล โดยได้กำหนดกิจกรรมพ่นสารเคมีกำจัดยุงลาย และเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ป้องกันโรคไข้เลือดออกในชุมชน สามสิบเอ็ด ชุมชน สถานที่ราชการ สถานศึกษา และวัด ในรอบที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรอบที่สอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อ่อนเพลียรู้สึกขาดน้ำก็คือให้ดื่มน้ำเยอะๆเลยนะคะมีเกลือแร่ให้ผสมเกลือแร่ลงไปเลยจิบน้ำบ่อยๆนะคะจิบเป็นเกลือแร่บ่อยๆนะคะจะช่วยลดอาการอ่อนเพลียช่วยลดอาการที่จะชักได้นะคะมาที่นี่เขาสิป้องกันโรคไข้เลือดออกป้องกันได้อย่างไงนะคะได้ง่ายๆเลยอันแรกคือเราพวกยุงนะคะจะชอบอยู่ในน้ำที่มันเป็นน้ำขังน้ำนิ่งๆนะคะมากหลายมากหลายค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ้งด้วยค่ะเวลาช่วงนี้ฝนตกหาทรายอะเบตมาแจกพ่อแม่พี่น้องใส่ทรายอะเบตนะคะลงในโอ่งน้ำอ่างน้ำขังนะคะอย่าลืมปิดฝามิดชิดนะคะพ่อแม่พี่น้องครูบอกว่ายุงลายสามารถวางไข่ได้นะคะไข้หวัดใหญ่ได้เหมือนกันนะคะไข้หวัดใหญ่ช่วงนี้ค่ะชุมชนต่างๆค่ะในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามค่ะไม่ว่าจะเป็น